สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเราจะเรียนกันในหน่วยที่ 4 แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ก่อนจะเรียนนะคะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาเดิมกันก่อน ซึ่งแรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทาง และทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนชนิดของการออกแรงกันนะคะ ซึ่งชนิดของการออกแรงนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภท 1. แรงดึง เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา 2. แรงผลัก เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเราค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุ มีผลทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ออกแรงต่อวัตถุที่หยุดนิ่ง แล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงเตะลูกฟุตบอลที่วางอยู่ไปข้างหน้า 2. ออกแรงต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ แล้วทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้น โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงเตะลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ไปข้างหน้า 3. ออกแรงต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ แล้วทำให้วัตถุมีการเคลื่อนที่ช้าลง หรือหยุดนิ่ง โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงหยุดลูกฟุตบอลที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยเท้า 4. ออกแรงต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ แล้วทำให้วัตถุมีการเปลี่ยนทิศทาง โดยออกแรงกระทำกับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางเดียวกับที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ เช่น การออกแรงเตะลูกฟุตบอลหลบคู่ต่อสู้ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกทักษะเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปนะคะ โดยในแบบฝึกทักษะนั้น ครูจะให้เด็กๆบอกการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอล ข้อที่ 1 เมื่อเราวางลูกฟุตบอลลงบนพื้น โดยไม่ออกแรงกระทำต่อวัตถุ นักเรียนคิดว่าลูกฟุตบอลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ คำตอบก็คือ ลูกฟุตบอลไม่เกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ข้อที่ 2 เมื่อเราวางลูกฟุตบอลลงบนพื้น แล้วใช้มือผลักลูกบอลไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงของลูกฟุตบอลจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ลูกฟุตบอลก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ข้อที่ 3 ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ให้ใช้มือออกแรงผลักลูกบอลไปในทิศทางเดียวกับที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ การเปลี่ยนแปลงของลูกฟุตบอลจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ลูกฟุตบอลก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ข้อที่ 4 ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ให้ออกแรงผลักลูกบอลไปในทางด้านขวา การเปลี่ยนแปลงของลูกบอลจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ลูกบอลก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา ข้อที่ 5 ขณะที่ลูกบอลกำลังเคลื่อนที่ ให้ใช้มือออกแรงผลักลูกบอลไปในทิศทางตรงกันข้าม การเปลี่ยนแปลงของลูกบอลจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ ลูกบอลจะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าลงหรือหยุดนิ่ง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ